สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่ง สถานที่ที่ผมมานี่ก็คือร้านกาแฟสดนะครับ Family Cafe นะฮะ แล้วก็มีบริการล้างอัดฉีดด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเขามีบริการอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามผมไปนะครับ นี่ก็เป็นคาเฟ่นะครับซึ่ง บริการมีกาแฟนะครับผม ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่เจ้าของร้านนะฮะนี่เจ้าของร้านครับ คนนี้เจ้าของร้านแล้วก็เพื่อนๆนะฮะ ครับผมนี่ มีบริการกาแฟนะครับแล้วก็ล้างอัดฉีดด้วยนะ แก้วละเท่าไหร่ครับ
แก้วละ40 บาทครับ
40นะฮะเอานึกว่า30นะครับผม นี่ก็เป็นเรือนรับรองนะครับแล้วก็มีกาแฟด้วยอยู่ด้านในนะฮะ มีห้องแอร์พร้อมนะครับผม เสร็จแล้วก็ บริการล้างอัดฉีดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบริการล้างอัดฉีดนะฮะ ทำหลายอย่างครับที่นี่นะฮะ อันนั้นก็ทำเป็นที่มัดผมฮะ มัดผมส่งต่างประเทศครับ นะ นี่ก็บริการล้างอัดฉีดนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะไปลงไว้ที่เพจของคนแก้งคร้อนะครับผม คนแก้งคร้อนะครับ พี่น้องก็ไป รับชมกันนะครับผม นี่ครับเจ้าของฮะ สวัสดีครับคุณพี่ สวัสดีจ้า บริการล้างอัดฉีดด้วยนะครับ นี่ฮะพอดีผมก็เอารถมาล้างนะนี่เป็นบริการล้างอัดฉีดด้วยนะครับ นะ สถานที่สะอาดสะอ้านนะครับ นะ เบอร์โทรก็ ผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ เบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับใครจะมาใช้บริการก็ที่ ตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคร้อนะครับจังหวัดชัยภูมินะ สถานที่สะอาดสะอาดกว้างขวางนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่ผลิตนะครับ อะไรนะ ที่มัดผม มัดผม นะครับนี่ก็รถส่งฮะรถส่งต่างประเทศนะครับนี่ที่มัดผม บรรยากาศดีครับในร้านกาแฟ นะครับ อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอแก้งคร้อนะครับไม่ไกลนะฮะพี่น้องครับ ห่างจากอำเภอแก้งคร้อมาประมาณสัก2 กิโลฮะ ห่างจากในเมืองมา2 กิโลนะครับ เดี๋ยวจะมาดูครับ นี่ครับที่มัดผมฮะ นี่ครับที่มัดผม อันนี้ส่งต่างประเทศนะครับนี่ โอ้ไม่น่าเชื่อครับหรือว่าส่งตาม ตลาดนัดนะ ส่งตามตลาดนัดที่พวกเราไปขายเอาไปซื้อไปขายต่อกันนะ ที่มัดผมนะครับนี่ สองอันเนี้ย นะครับเขามอบให้กับทางแม่บ้านนะครับเอาไปใช้นะ ตอนนี้ก็เลยขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อย นะครับนู่นครับ นะ ฝากพี่น้องชาวอำเภอแก้งคร้อนะครับมาใช้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟ นะไม่ว่าจะเป็นล้างอัดฉีดนะครับผมนะเชิญนะครับ เชิญนะฮะ ที่ Family Cafe นะครับ มาวินคาแคร์บริการล้างอัดฉีดด้วยนะครับเบอร์โทรก็0611121261นะครับ 0611121261นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับมาใช้บริการกันนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้กลับลากันไปก่อนพี่น้องอย่าลืมไป ติดตามชมได้ในชุมชนคนชัยภูมิแล้วก็ คนแก้งคร้อนะครับ ชุมชนคนแก้งคร้อนะครับอยู่ในเพจ Facebook นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ